อ่ากลับมาเจออาจารย์
อาจารย์คฑายังอยู่นี่ยังคุยถึงเรื่องวัคซีนไม่จบเลยนะ
อ้าวก็เรารู้สึกไงว่าอยากจะเชิญชวนทุกคน
<laughs> เนี่ย เออ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็คิดว่ามันมีประโยชน์มากกว่ามีโทษ
ครับ
ค่ะ
ลงทะเบียนกันซะ
นะฮะ ใช่ก็อย่างน้อยก็ให้ลงทะเบียน
อ่ะ
อืม
เพราะว่าลงทะเบียนไปแล้วยังรู้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม
อืม
ค่ะ
อืม
สำคัญก็คืออย่าไปเชื่อ fake news
ใช่ถูกต้อง
อืม
อันนี้สำคัญที่สุด
ใช่
บางคนฟังอันนี้มาฟังอันนั้นมาแล้วจะงงๆ
แล้วไม่รู้ข้อมูลถูก
อ่ะพวก forward
แล้ว
หรือเปล่าเนี่ย
มาต่อๆกัน
มันนอยนะมัน
ใช
มันจะใช่
เครียดเอ่ง
ก็คือตรงนี้นี่ไงอาจารย์เลยบอกว่าให้สบายสบายเลี่ยงเลี้ยง
เออ
นะ
ค่ะ
แล้วก็ดูจาก แอปของหมอพร้อม
อืม
ครับ
แล้วก็ติดตามข่าวสารจากทาง อะไรนะศูนย์
สบค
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 ทุกวันเลย
อันนี้สำคัญที่สุด
ค่ะ
ครับ
นะครับ
แต่ตอนนี้ค่ะอาจารย์ท่านผู้ชมทางบ้านรวมทั้งโอเองรออยู่ค่ะ
รอ
มา
ว่าอาทิตย์
อยู่ทุกคนรอครับ
เลย
นี้ดวงจะเป็นยังไงคะ
อาจารย์ครับ
เดือนประจำดวงของ
อาจารย์
ดวง
พฤษภา
อืม
ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยมีเหตุการณ์มากมายอาทิตย์ย้ายศุกร์เพิ่งย้ายพระ
อืม อืม
ค่ะ
ศุกร์เพิ่งโยกย้ายไปนะฮะโยกย้าย
โยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายมา
โยกย้าย พระศุกร์ โยกย้ายโยก
โอ้
อ่ะเดี๋ยว
ย้ายนะพระศุกร์เพิ่งโยกย้ายไป
เออ
ค่ะ
พอโยกย้ายปั๊บพระศุกร์นี่จะเกี่ยวข้องกับเงิน
เอ้ย
อืม
ความสวยงาม
โอ้
รวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์กับคน
ครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งเลยดาวพฤหัสก็กำลังจะย้าย
อื
นะฮะ
ม
และอีกหนึ่งเลยก็คือ ขึ้น15ค่ำเป็นวันเพ็ญพุธ
ครับ
ในช่วงวันวิสาขบูชาที่กำลังจะมาถึง
ค่ะ
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นจะส่งผลให้กับคนตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ยังไงมาดูกัน
มาดูกันเลย
อืม
วันจันทร์ก่อนเลย
มา
วันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่ลดศึก
อืม
งานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสารดี
ค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ไพ่พระอาทิตย์มีความเจริญรุ่งเรืองผู้ใหญ่ส่งเสริมดี
อืม ครับ
ไพ่เจ้าชายคฑาบอกว่าผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดโปร่ง
อ๋อฮะ
ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้อนำโชคที่ดีมาให้
ครับ
กลางเดือนไปแล้ว
ค่ะ
โอ้คุณที่เกิดวันจันทร์นี่มีโชคดี
อืม
จากผู้ชายอายุน้อยกว่าด้วย
อื
นี่
ม
ถ้ามีโอกาสก็สวดคาถาสบายๆอิระชาคตะละสา15จบ
ครับ
ค่ะ
พระจันทร์มีกำลัง15 นะครับวันอังคาร
ครับ
ได้ไพ่พระรามแผงสอน
อืม
แปลว่าสิ่งที่คิดไว้เล็งไว้อยู่
เป็นไงฮะ
อืม
มีเกณฑ์จะสำเร็จละ
อื
นี่
ต้องตั้งใจหน่อย
ม
นะ
ค่ะ
ต้นเดือนอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่กลางเดือนไปแล้วเด่นมาก
อืม อืม
ผู้วิเศษยังมีลาภลอยฟลุกๆด้วยสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารเจ้าชายเหรียญคือผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้
นี่ ครับ
และใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานเริ่มต้นงานใหม่มีเกณฑ์สำเร็จดีแล้วก็ช่วงนี้ต้องขอบอกด้วย
ดีเลย
ว่า ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคใหม่
ครับ
New
ครับ
ค่ะ
Normal อย่างของ
ครับ
อืม
อาจารย์
ครับ
เดี๋ยวนี้ถ้าบอกว่าสมัยก่อนเอ้าดูไพ่ยิปซีกัน
อืม
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาดูแบบ New Normal
ออนไลน์เหรออาจารย์
ค่ะ
ดูออนไลน์
โทรศัพท์เออ
เออ
ก็เป็น FaceTime ดูดวงกัน
อืม
ใช่ใช่
ก็อยู่บ้านก็ยังพอได้เงินบ้าง
อ่า
อืมแล้วแม่นเหมือนเดิมไหมอาจารย์
อะไรนะ
แม่นไหมดูออนไลน์กับดูจริงๆอ่ะ
แม่น
ก็โอเคนะ
ดีนะดีดี
แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับผู้โชคดีจากสิงห์อาร์ม
เออ
ค่ะ
บิ๊กซีพีที
ครับ
100ท่าน
ค่ะ
รวมแล้ว300คน
อืม
ก็รออาจารย์นิดหนึ่งเพราะ
<chuckles>
<laughs> วันหนึ่งก็ดูได้10 คน
เวลา
อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหนื่อยมากนะแต่ก็หยุดเชื้ออยู่บ้าน
เออไหนจะต้องเดินทาง
เออเออเออ
ทำงานอยู่ที่บ้านได้อันนี้วันอังคาร
ครับอ๋อครับ
ค่ะ
นะฮะและที่สำคัญถ้ามีโอกาสสวดติหังจะโตโรถีนังทั้งหมด8จบนะสบายๆวันพุธ
ครับ วันพุธครับ
ถ้ามีโอกาสไปขอพรพระแม่ลักษมีสวดโอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัตนะครับผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้อ
อืม อืม
ส่งเสริมดี
อืม
ค่ะ
และงานที่เกี่ยวกับเดินทางงานบริการธุรกิจขนส่ง
อืม
อืม
โลจิสติกต่างๆเด่นเป็นพิเศษ
ค่ะ
ครับ
อืม
ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุหน่อยโดยเฉพาะวันพุธกลางคืนเพราะมีไพ่หอคอย
อ๋อ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขับรถจะเดินทางยังไงต้องดูแล
อืม ดูแล
บางทีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของพายุ
อ่
อืม
เพราะว่าเพิ่งไป
า
มหาสารคาม ไปมหาสารคามมา
ค่ะ
ครับ
มหาสารคามทัก
อา
ถ้าเขาไม่รักมาพักกับผม
อื
นี่ไง
ม
แต่ไม่มีใครกล้ามาเลย
เออ
เพราะตอนนี้ต้องรักษาระยะห่าง
ระยะห่าง
ค่ะ
นะฮะ
อืม
อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยที่สารคามตอนขากลับก็
อืม
ขับรถกลับมา
อืม
ก็จะมีพายุฤดูร้อน
อืม
ครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องระวัง
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่อให้เราขับแบบระวังแต่เกิดมีเรื่องของเขาเรียกอะไรภัยธรรมชาติอะไร
อืม ธรรมชาติอืม
อืม
ก็ต้องดูแลด้วยนะฮะก็
ใช่
ค่ะ
ต้องเช็คลมฟ้าอากาศนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
อ่ะ
อีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือจะมีเรื่องเสียเงินซ่อมรถซ่อมบ้าน
อืม
อ๋อ
สำหรับวันพุธกลางคืน
ครับ
ส่วนวันพุธกลางวันจะต้องระวังเสียเงินเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของความรัก
เหรอ
อื
โอ้อันนี้สายเปย์จ้า
ม อุ้ยดีมากเลยค่ะอาจารย์สามีดิฉันเกิดวันพุธ
ยอมยอมยอมเสียเหรอยอมเสีย
สามีฟังอยู่นะคะเสียเงินเล็กๆน้อยๆค่ะ
แสดงว่า สามีเกิดพุธกลางวัน
แต่ดูท่าทาง
เรื่องเล็กๆน้อย
แต่ว่าผมดูท่าทางเนี่ย
เล็กๆน้อยๆ
ๆจะไม่เล็ก
ไม่เล็ก เธอคนนี้ไม่ขออะไรเล็กๆแน่ๆเออ
ดู เล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วโอ้นะครับวันนี้เกิดวันพุธกลางวันนะครับสวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมด17จบ
อ่า
ครับ
ส่วนคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนก็สวดคะพุทธปันทูธรรมวะคะทั้งหมด12จบคุณที่เกิดวันพุธกลางคืนนี้มี
อืม ครับ
กำลัง12นะฮะไปวันพฤหัสบดีวัน
12อืม
ค่ะ
พฤหัสบดีได้ไพ่ราชินีเหรียญ
อืม
หรือไพ่พระแม่อุมาสวดโอมศรีมหาอุมาเทวีณมาหานะฮะ
อืม
เราไปที่นี่ได้เลยที่ราชประสงค์
อ๋อครับ
อืม
สี่แยกมหาเทพ
ใช่
มีทั้งหมด8องค์ด้วยกันและถ้าเดินไปทาง
อืม
ฝั่งของสำนักงานตำรวจก็เป็น 9 องค์เลย
ครับ
ครับ
นะฮะอย่างองค์พระแม่อุมานี่จะอยู่หน้าบิ๊กซี
อืม
ซูเปอร์เซ็นเตอร์บิ๊กซีราชดำริ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ข้ามฝั่งไปก็จะเป็นองค์พระสทาศิวะ
อืม
หรือที่เรารู้จักกัน นะฮะแล้วก็องค์พระพิฆเนศ
ครับ
ด้วย
ครับครับ
หรือพระตรีมูรติที่เรารู้จักกันนะฮะแล้วก็ไปสวดส่วนพระแม่ลักษมีก็ขึ้นไปชั้น
พระตรีมูรติครับ
4 ของเกสรพลาซ่า
ค่ะ
เกสรอืม
ได้นะครับคุณที่เกิดวันพฤหัสบดี3คทากับไพ่ฤาษีมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ
อืม
อืม
ว่าจะทำยังไงดีกับชีวิต
ค่ะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องการงาน
อืม
ครับ
ไพ่ฤาษีงานที่เกี่ยวกับครูอาจารย์นักวิชาการเด่นเป็นพิเศษ
ครับ
และยังมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือส่งเสริมดี
อืม
ผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้อนำโชคดีมาให้คุณที่เกิดวันพฤหัสบดี
ครับ
กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์กลางเดือนถึงปลายเดือนเด่นด้วยมี
อืม
อืม
โชคดีสวด
ค่ะ
พระสัมสาวิสเทพะทั้งหมด19จบ
ครับผมมา
วันศุกร์ไพ่หนึ่งคทาแปลว่าจะได้เริ่มต้นการเงินใหม่ๆอันนี้เน้นเรื่องลงทุน
อืม อืม
ค่ะ
มีองค์พระศิวะแล้วก็ไพ่10เหรียญการลงทุนจะได้รับผลตอบแทนดีเยี่ยม
อื
เยี่ยมเลยวันศุกร์
นี่โอเกิดวันอะไร
วันศุกร์ค่ะ
เอา
นี่
วันเดียวกันพอได้
อืม
อ่า
แต่ต้องระมัดระวังสองคนเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบทางเดินอาหาร
อ๋อเห
อ๋
เกี่ยวกับช่อง
รอ
อ
ท้อง
โอ
ค่ะ
เดี๋ยวดูแลนิดนึงถ้ามีโอกาสสวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด21จบ
้ อ่า ตื่นเช้ามาก็รีบเข้าห้องน้ำซะ
ใช่คุณ
อืม
เกี่ยวตรงไหน
อ๋อเหรอ
เกี่ยวทางเดินอาหาร
ระบบช่องท้องอ๋อ
กินเดี๋ยวรีบกิน
โอเคโอเค
อ่า
วันเสาร์ไพ่10ถ้วยไพ่3ดาบไพ่เจ้าชายถ้วยคุณที่เกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวัง
ครับ
อืม
ค่ะ
ขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องความรักอารมณ์
อืม
อืม
ขึ้นลงเยอะ
โอเค
แต่ปลายเดือนไม่ใช่ปลาย
ปลายเดือน
ครับ
ปีปลายเดือนนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์สวด
อืม
อืม
โสมานกะริถาโทคุณที่เกิดวันอาทิตย์ไพ่ดวงดาวสิ่งที่คิดไว้มีเกณฑ์สำเร็จดี
เยี่ยม
และกลางเดือนนี้ยังมีโชคจากการเดินทาง
อืม
นั่น
แต่การเดินทางก็ต้องตรวจสอบด้วยแล้วก็รักษาระยะห่างด้วย
ใช่ไหมฮะ อ่า
แล้วก็อาจารย์ก็ต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่าทุกคน
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้นอกจากหยุดเชื้ออยู่บ้านแล้วต้องเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์มากๆนะ
อืม ถูกต้องอืม
ค่ะ
ครับ
อืม
สำคัญมากนี่เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเดินทางไปโรงพยาบาลบำราศนราดูร
อ่า นะครับ
ครับ
ค่ะ
นิชาเบเกอรี่ข้าวหมูอบกับข้าวไก่อบ
อ๋อ โอ้รออยู่
อืม
50 ชุดเดี๋ยวจะนำ
อ่ะ
โอเค
ไปมอบให้
แต่ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนนะครับสุขภาพคุณต้องดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เรามีหนึ่งวัดที่จะพาไปขอพรเรื่องของสุขภาพ
อืม
ไปรับพลังบวก
อ่า
ไปรับพลังบวก
ดีๆกันที่หลวงพ่อหาย
ค่ะ
ใช่ ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครนะครับวันนี้
ครับวันนี้เรา
อ่า
ขอบพระคุณคร
ลาเลยนะครับ
ครับ
ับ
สวัสดี
ขอบพระคุณครับโชค
ค่ะ
ครับสวัสดี
ดีมีความสุข
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
หมดเวลาแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ะ บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ
มีสายสะโพกไหม
ใส่จะยกยาว